ดงเห็ดพี่น้อง เห็นบ่ พุ้นมีแต่เห็ด เห็ดตายเบี้ยก็หลาย สีแดงๆ แจ่มๆ นั่นเห็ดตะเบี้ยเด้อจ้ะพี่น้อง ห้ามเอาเด้อ กลุ่มนี้ก็เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้องดู มีแต่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งมันจะแก่แล้ว นี่ เห็นบ่ นี่ เป็นฝูง เป็นหมู่บ้านเลยนะ เป็นหมู่บ้านเลยจ้า แต่มันแก่แล้ว พุ้น ข้างในก็มี พุ้น อันนั้นก็เห็ดเผิ้งนี่พี่น้องค่ะ ในบ้านเฮานี่ก็กินได้เสร็จเลยจ้ะ แบบว่าถ้าเกิดบ่เลือกเนาะ ลางคนเพิ่นก็กิน แก่แล้วมันก็กินได้อยู่เนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างใน เห็ดเบี้ยก็หลาย โอ้ย พุ้นน่ะ มีคนมาเบอะ มีคนมาปาดแล้วพุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ คนมาเลาะแล้ว มีคนมาเลาะก่อนหมีบ้านไร่แล้ว เอา คนเลาะทีหลังเจ้าก็บ่เป็นหยังดอก ดอกน้อยๆ ก็ยัง อุ้ย นี่ๆๆ พี่น้อง นี่ๆ ดอกหนึ่ง นี่ๆๆ นี่ น้อยๆ เห็นบ่นี่ ตุ้มนี่ เอา เอา เสร็จโจร เสร็จโจร นี่ ดอกนี้บ่ปาดขาก็ได้ ไป ย่างไปปาดทีเดียวก็ได้ไป ซุมมันเกิดรุ่นก็มีให้เก็บอยู่ ซุมมันเกิดก่อนมันก็แก่แต่เป็นธรรมดาเนาะ ไปกลับคืนเฮา โอ้ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็สวย ดอกนี้สวยๆ ต้องเอา ต้องเอา สวยๆ จ้า อุ้ย สองดอกเลย สองดอกเลยพี่น้อง นี่ๆๆ ดอกหนึ่ง นี่ๆๆๆ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้ก่อน เล็กๆ ก่อน นี่เห็นบ่ สวยๆ ยั่วๆ จ้า เดี๋ยวเรามาเอาดอกนี้ เอาดอกนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้แดดบ่มี มื้อนี้แดดบ่มี มันก็เลยเป็นสีมืดๆ ดอกนี้ก็ยั่วๆ ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ จ้า แกงเห็ดยั่วๆ จ้า สิได้แกงกินอยู่ดอกพี่น้อง บ่ได้กินมาหลายมื้อแล้ว เก็บไปมีแต่เอาไปแปรรูปไว้ กินบ่าหลายมื้อแล้ว คิดอยากอยู่บัดนี้ ขาเหลืองๆ นี่เราต้องเอาออกหมดเลยนะเนี่ย เนี่ย เราต้องเอาออกหมดเลย เนี่ย โอเค สวยแล้ว บุ้ย หัวเพิ่น พุ้นน่ะ ดอกเพิ่น เหลี่ยมม่งๆ อยู่หัวเพิ่นพุ้นน่ะ สวยๆ ยั่วๆ จ้า ซุมนี้ดอกน้อยๆ นี่ดอกน้อยเอามาตัดขา โอ้ย นี่ก็ยั่วเหมือนกันนี่ ยั่วน้อยๆ นี่ กำลังเป็นเด็กน้อย 5-6 เดือน นี่กำลังน่ารัก นี่ก็เรียกเห็ดกำลังน่ารัก นี่ นี่ตัวนี้น่ารัก นี่ก็น่ารัก แกงหวานๆ เลยเนี่ย โอ้ย สวยๆ ยั่ว โอ้ย ป่านี่มามืดเลยนี่ สิได้ออกไปตัวบัดนี้มืดคัก โอ้ย งาม กบหลุม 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 อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ใส่ได้บ่นี่ ใส่ได้บ่นี่พี่น้อง โอ้ย ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย นี่แหม โอ้ย ขาแหม พุ้นน่ะ ขาแหมพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดแหม ขา ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกนี่ แต่ก็เฒ่าแน่แล้วจ้ะ นี่ ขามันก็แกงแซ่บจ้ะนี่ ขามัน พุ้นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งทางพุ้น พุ้นอีกดอกหนึ่ง หลายดอกอยู่จ้ะตรงนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงนั้น เอาไปตัดขาพร้อมกันเนาะจ้ะเนาะ นู้นจะอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ กำลังอ่อนๆ เลย กำลังโผล่ขึ้นมา ให้ชมแบบสวยๆ จ้ะ กำลังสวยเลย เห็นบ่ ดอกนี่ โอ้ย ไหม้ไหม นี่ อุ้ย ขาอวบๆเลยพี่น้อง เนาะ อุ้ย ขาเธอแหม ทำไมทั้งอวบทั้งขาวอย่างนี้ นู่นอีกดอกหนึ่ง ไหนล่ะ เจออยู่เมื่อกี้นี่ นู่นๆๆ นี่พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ อยู่นี่ ใกล้ๆกันเห็นบ่ กำลังโผล่ กำลังโผล่ โอ้ย ดอกนี้บ่เป็นตาเอา ดอกนี้บ่เอา บ่เอา มันเน่าแล้ว บ่เอา ไว้นี่ กลับไปเอาดอกนั่นเอา นู่นอีกดอกหนึ่ง เบิ่งก่อน ดอกนี้มันใส่ได้บ่พี่น้อง ใส่ได้บ่นี่ มาเฒ่าแท้ เบิ่งดู อุ้ย แข็งอยู่ โอ้ย ขาแหม ขาอวบพี่น้อง เอาขามัน เอาขามัน สิบ่ได้เหง้ามันคือออกก่อน หาเหง้ามันอยู่เลิก โอ้ย ฟังเสียง ฟังเสียง บึ้ย เหง้าเพิ่นน่ะ ขาปานโต๊ะสนุก ขาเพิ่นนี่ มาโพดแท้ หักขามาเกือบตัวนี้ พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นว่า อย่าตัดขาออกหลายพะนะ เสียดาย เอาตามใจท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะ บ่ตัดออกหลายก็ได้ซั้น แต่คันบ่ตัดออกหลาย ยามไปล้างมันสิล้างยากเด้ นี่มันเหลียงนี่ก็เอาออกซะ เอาออก มันเหลียงนี่มันเหลียง เอาตามใจท่านผู้ชม เพิ่นว่าบ่ให้ตัดขาออกหลาย นี่เห็นบ่ ทำความสะอาดจักหน่อย นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ขา นี่ดอกนี่งามเลยพุ่นน่ะ อ่อนซ้อน มาสะออนซอยกันเด้อพุ่นน่ะ เอ้ย เพิ่นมางามแท้ ดอกนี้แหม ราชาเห็ดเด้อดอกนี้เด้อ สวย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง สิเอาแต่ขามันดอกนี่ มันแก่แล้ว แล้วขามันแกงแซ่บอยู่ เอ้ย ลองมึงดู ข้างในเป็นไง เอาแต่ขามันก็ได้ ขามันก็แกงแซ่บคือกัน สวยๆ กลบหลุมให้เพิ่นนำ ไปย่างต่อเฮา เดี๋ยวฮอยเพิ่นตัดขา จักไผบุมาตัดขาอยู่นี่ เห็ดพิษก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพียดอกน้อยๆ ตุมุ ตุมุ สองดอกกำลังเกิด เห็นบ่ บ่ บ่ พี่น้อง ดอกนี้ก่อนพี่น้อง ดอกนี้บ่ใหญ่ อ่อนๆ สวยๆ นี่ เห็นบ่ วางไว้ก่อน ตัดขาพร้อมกัน นี่ดอกหนึ่ง จ่งไว้ให้ใหญ่กะสิเห็นบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นก็เก็บเลยล่ะ เห็นน้อยๆ จั่วสิมีเวลามาเอาอีก เฒ่า เฒ่าก่อน สวย หลุดซ้ำ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย อ่อนๆ สวยๆ ยั่วๆ จ้า ลูบหัวจักบาทก่อน ดอกนี่มักสวยเลยพี่น้อง สวยๆ จ้า นู้นอีกดอกหนึ่งมันแก่แล้วข้างบน มันแก่แล้ว แต่ดอกนี้งามงาม มึงดูไปนะ สวยๆ อยู่ ดอกนี้สวยงาม สีเพิ่นแหมพี่น้อง พุ้นน่ะ หัวเพิ่นแหม ลูบหัวจักหน่อยก็นะ พุ้นน่ะ <laughs> สวย ตัดเบิ่งดอกนี้ก่อนพี่น้อง เป็นตาเอาบ่นี่ บุ้ย ดอกเพิ่นก็แก่แล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิเอาขามัน โอ้ย ขาก็บ่เป็นตาเอาดอกพี่น้อง มันคือแก่แต่ละฮะ ขาเป็นตาแกงแซ่บๆ เบิ่งดูพี่น้อง เอา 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 พุ้นน่ะ ขาวจั๊วะ เบิ่งดู ข้างในบ่มีหยังเลย ขาว พุ้นน่ะ แกงนี่หวานจุ้ยๆ กบหลุม กบหลุม ไว้นี่ละ ปีหน้าปีรุ่นเกิดใหม่นี่ เกิดใหม่แท้ๆ ไปเฮา เจอเห็ดผึ้งหวานดงนี่ ตรงนี้หลายดอกเลยจ้า นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นู่น สามดอก สามดอก สี่ดอกเฮี้ยงกันพี่น้อง สามดอก สี่ดอกเฮี้ยงกัน ดอกยังไม่แก่ ดอกยังไม่แก่ ถึงจะแมงกินนิดหน่อย แต่ก็ใช้ได้อยู่ สามดอกเลย เอาดอกนี้ก่อน ขึ้นมาเบิ่งดูเป็นจั่งใด โอ้ย ขาหลุด โอ้ย ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว แก่แล้ว แต่ขามันยังแข็งๆ อยู่เด้อพี่น้อง ดอกมันก็แข็งแน่อยู่ เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้ดู ขาก็แข็งดีอยู่ นี่ ขาก็ดีๆ อยู่พี่น้อง นี่งามอยู่ นี่ดอกนี่ เห็ดบ่ทันได้อันนี้ปานใดเด้ มันยัง นี่ เห็นบ่ มางวดก่อนนี่มันบ่ทันได้เกิด มาอีกรอบนี้กำลังเกิด สองดอกนี้ใส่ได้ นี่ ไอ้ดอกนี้บ่เอา มันแก่โพด นี่ เพียสองดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง นี่ๆๆ กำลังเกิด กำลังเกิดสองดอกนี่ สวยๆ งามๆ อยู่ อ่อนๆ ขาข้างในก็ดีอยู่เด้นี่พี่น้อง ดอกนี่ดีอยู่ ดอกนี้ อ่อนๆ ดอกนี้ โอ้ย ดอกอยู่ทางในพุ้นน่ะ โอ้ ทางในพุ้นแหมพี่น้อง โอ้ย สิหมุนเข้าไปเอา สิหมุนเข้าไปเอา ดอกอ่อนๆ นี่แหม งามอยู่ หมุนเข้าไปเอา ถึงไหน นี่ สวยอยู่ สวยๆ จ้ะ ออกมาบัดนี้เฮา ดอกนี้ก็อ่อนอยู่ อ่อนๆ อ่อนๆ จ้า ใส่ละมีด นี่อยู่ใกล้เห็ดพิษแท้เนาะ นี่ เห็ดพิษก็หลายๆ เด้พี่น้อง อ่ะ เรียบร้อย อุ้ย ขาแมงแท้ ขาแมงแท้ โอ้ย แมงน้อยๆ แมงแต่หม่องต้นๆ มัน ตัดออก มันอ่อน แต่อันนี้เห็ดเผิ้งทราย เห็ดเผิ้งทรายนี่ก็แกงแซ่บๆ นี่พี่น้องนี่ กำลังอ่อนๆ เห็นบ่นี่ แกงแซ่บๆ นี่ นี่สิเอาไปแกงดอก นี่ กำลังอ่อนๆ เห็ดผึ้งทราย ดอกอ่อนๆ สิไปแกง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว สองดอกใกล้ๆ กันนี่ นู่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปุ่นๆๆ ข้างในพุ้นน่ะ เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อน เอาสองดอกนี้ก่อน ข้างในก็สิมีอีก ดู ดอกอ่อนๆ ดอกนี้อ่อนๆ ดอกนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว บ่เอา เบิ่งข้างใน มีดอกหนึ่งเจออีกแล้ว ใกล้ๆ กันนี่พี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่ ตัดขา ตัดขา โอ้ย ฟังเสียงเพิ่นพุ้นน่ะ มีฮอดฮากเด้พี่น้อง เห็ดอันเมืองนอก เห็ดบ้านเฮามีฮากบ่ฮะ เห็ดนี่มีฮอดฮาก มันฮากไม้ก็บ่จัก ฮากเห็ดแหละจ้ะพี่น้อง มันใหญ่แฮงก็เลยบ่งฮาก โอ้ย ทาก ทากน้อยก็อยากกินเห็ด ตัดออกหลายๆ โลด มันค่อยสะอาด นี่ บ่ สวยๆ อ่ะ กบหลุม กบหลุม ไปบัดนี้ อุ้ย แสดงว่ามีคนมาเอาเลยเด้นี่ ฮอยปาดขา นี่ นี่ดอกหนึ่งจุ่มๆ นี่ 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 ดอกหนึ่งจุ่มๆ นี่จ้ะ ตัดขา ตัดขา ดอกนี้อ่อนๆ อยู่นี่ เจออีกแล้วสองดอก สองดอกอ่อนๆ พี่น้อง นี่นี่นี่ ใส่ได้ ใส่ได้ นู่นนู่นนู่นดอกหนึ่ง ปะโต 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 บ่ได้เหง้ามันซ้ำ ดึงปดโลดพี่น้อง ขาดปดโลดเหง้ามัน เอาดอกข้างหน้าใกล้ๆ กันนะพี่น้อง ขาเหลืองๆ เฮาตัดถิ่มเลย ต้องเอา ดอกนี้อ่อนๆ เผิ้งอ่อนๆ นี่ เป็นแต่เอา พี่น้อง จั่งซี้ ขาวๆ จั่งซี้อ่อนดี